เสาหลัก แต่ประเทศไทยมีเสาหลักก็คือสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ อย่าแตะนะถ้าใครแตะ วิบัติหมดพินาศหมด ผมก็ท้าเลย ลองแตะดูที่ วิบัติหมดพินาศหมดไม่ว่าจะเป็นพวกเราที่เป็นนี่อุบาสกอุบาสิกา หรือว่าเป็นพระ พระยิ่งเลวทรามที่สุด ใช้ไม่ได้ น่าจะไปกราบหมาเป็นอาจารย์นู่น จาบจ้วงสถาบัน แต่พระรูปไหนนึกตึกตองแบบนี้ คิดทำลายสถาบันพระรูปนั้นก็เป็นภิกษุเน่าในเป็นพวกพระเหลืองห่มหมาล้านภาษาก็ตาม ห้ามแตะนะ ดูประเทศอื่นที่ เสาหลักของประเทศไม่มี ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก